แต่ไม่ว่าการพบกันระหว่างสองผู้นำจะเกิดขึ้นหรือเปล่าและจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าบรรดาชาตินาโตตอนนี้เขาก็มีการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะทางทหารโดยคณะกรรมาธิการทหารนาโตเตรียมจัดประชุมระดับผู้บัญชาการทหารนะคะเพื่อที่จะพูดคุยถึงแนวทางปฏิบัติเพื่อสนับสนุนข้อตกลงสันติภาพรวมไปถึงการสร้างหลักประกันด้านความมั่นคงว่ายูเครนจะปลอดภัยจากการรุกรานของรัสเซียในอนาคตค่ะ พลเรือเอกจูเซปเป้ คาโวดราโกเน่ จากกองทัพเรืออิตาลีและประธานคณะกรรมาธิการทางทหารนาโตโพสต์ข้อความผ่าน X นะคะบอกว่าจะจัดการประชุมหารือเป็นการประชุมออนไลน์ค่ะกับผู้บัญชาการทหารของประเทศสมาชิกและพันธมิตร 32 ชาติเพื่อสนับสนุนให้เกิดข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนและเป็นการการันตีว่ายูเครนจะปลอดภัยจากการโจมตีของรัสเซีย การจัดการออนไลน์ประชุมออนไลน์นี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้นำชาติมหาอำนาจยุโรป ผู้นำยูเครนแล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์ของ
Really feel that we can, I think,
สหรัฐ
with the right approach this afternoon, make real progress,
ได้ประชุมหารือกันที่ทำเนียบขาวเพื่อผลักดันการยุติสงคราม
particularly on the security guarantees,
รัสเซียยูเครนที่
on your international security guarantees, some sort of
ดำเนินมากว่า 3 ปี โดยที่ยัง ไม่มีท่าทีจะจบสิ้น
Article 5 style guarantees,
ซึ่งการประชุม ออนไลน์ครั้งนี้จะมีพล
what we've been doing diplomacy really,
เอกอเล็กซัส
which we started some
กรินเควิชผู้บัญชาการ
3
I think Ukraine can win.
กอง กำลังพันธมิตรนาโต้ภาค พื้นยุโรปเข้า
I think
ร่วมด้วย
anytime your own homeland is threatened, you fight with a tenacity.
ซึ่งคาดการณ์กันนะคะว่าประเด็นที่จะหารือกันก็คือ ทางกองกำลังนาโต้เนี่ยเขาจะสามารถทำงานกันแบบไหนทำงานกันยังไงถ้ามีการบรรลุข้อตกลงสันติภาพแล้วรวมถึงจะพิจารณาด้วยว่าบทบาทของสหรัฐที่จะลงมาเล่นนั้นจะเป็นยังไงเนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนมากนักค่ะโดยทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยออกมายืนยันว่า เขาจะไม่ส่งทหารไปที่ยูเครนแต่จะให้การสนับสนุนเรื่องของการคุ้มกันทางอากาศต่อไป ขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวจากเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะคะโพสต์ข้อความในเทเลแกรมหลังจากที่ยูเครนเพิ่งถูกรัสเซียโจมตีรอบใหม่ด้วยโดรนบอกว่ายูเครนต้องการให้มีหลักประกันว่ายูเครนจะปลอดภัยและมั่นคงเพื่อให้แน่ใจว่าจะเกิดสันติภาพที่แท้จริงต่อไป ขณะที่พันธมิตรชาติยุโรปของยูเครนพยายามจัดตั้งกองกำลังในการสนับสนุนข้อตกลงสันติภาพจาก 30 ชาติสมาชิกในยุโรปรวมไปถึงชาติพันธมิตรนอกนาโตอย่างเช่นญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียที่ได้ลงนามในความคิดริเริ่มดังกล่าวไปแล้วค่ะ